เมื่อวานนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปไม่ถึงฝันครับจบได้เพียงแค่หนึ่งประตูครับก็ประตูที่สองไม่ยอมมานะผมทำได้ตั้งแต่ในช่วงของเวลาครึ่งแรกแล้วนะผมแต่ครึ่งหลังก็ทำอะไรไม่ได้อีกเลยนะครับผมแต่ที่เหลือเนี่ยในเรื่องของแนวทางตัวอื่นที่ผมจัดไปให้ครับทั้งในเรื่องของโบคุมครับเวเนเซียครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวคือราโยบิโกโน่ครับก็ได้ยิ้มหวานถึงสามตัวครับมีพลาดแมนซิตี้ตัวเดียวนะครับผมใครได้ติดตามก็ดีใจด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมพี่เข้มก็จะมาจัดให้ครับก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดสี่คู่เลยใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผมใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวด้วยกันกับพี่เข้มทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกเลยครับสำหรับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมีกันทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับแน่นอนครับว่าคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางฟูแล่มครับที่เปิดบ้านต้อนรับกันมีทางวิลล่าครับแพ้ไปถึงสามประตูต่อหนึ่งเลยแล้วก็ในเรื่องของเฮดเฮดเนี่ยต้องบอกว่าครั้งล่าสุดที่ทางฟูแล่มชนะวิลล่าได้ในช่วงต้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ครับก็เป็นทางฟูแล่มครับที่เปิดบ้านชนะทางวิลล่าไปได้ด้วยสกอร์ สามศูนย์ ครับแต่ถ้ามองในเรื่องฟอร์มของทางวิลล่าครับสองเกมหลังสุดครับเขาแพ้มาสองเกมติดเลยแต่ว่าสองเกมที่เขาเล่นมาเนี่ยคือเกมไปเยือนครับโดยการที่แพ้พาเลซครับแพ้ให้กับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแต่เกมในบ้านของทางวิลล่าครับสิบเก้าเกมหลังสุดเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับผมสำหรับทุกรายการครับโดยการที่เสมอไปหกและชนะไปถึงสิบสามมาตรฐานดูดีมากๆครับกับการทีมอย่างเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับนัดล่าสุดก็บุกไปชนะทางเซาท์แฮมป์ตันได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งครับชนะไม่ขาดด้วยนะผมและเกมไปเยือนเดียวเนี่ยเขาเพิ่งมาปลดล็อกชนะก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาแพ้กับบอร์นมัธอาร์เซนอลแล้วก็ไบรตันครับและทางวิลล่าครับก็ไม่ได้มีโปรแกรมบอลถ้วยอื่นแล้วนะผมกับการแข่งขันเหลืออีกสี่นัดเนี่ยครับผมรวมนัดนี้ด้วยเนี่ยและถ้าเขาชนะนัดนี้ขึ้นมาครับจะมีทั้งหมดหกสิบคะแนนครับก็แต้มจะเท่าเชลซีกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เลยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความพร้อมครับทางวิลล่าครับจะขาดแค่มาคาแรชฟอร์ดครับที่เหลือพร้อมหมดเลยทั้งโอลี่วัตกินครับกามาล่าครับหรือจะเป็นทางมอร์แกนโรเจอร์ก็พร้อมนะผมอามาดูโอนาน่าจาคอบแรมซี่ยูริตีเลมองครับพร้อมทั้งหมดกับการทางฟูลแลมครับที่ยังขาดอยู่ก็จะเป็นในเรื่องของแนวรุกนั้นครับอย่างลิดเนลสันครับหรือจะเป็นทางโรดิโก้คาวันโยที่ยังไม่พร้อมครับแต่ละอูคิมิเนสครับแฮร์รี่วิลสันครับวิลเลียมหรือจะเป็นทางอเล็กโรบี้ก็พร้อมครับความพร้อมของสองทีมนี้ถือว่าดูดีกันทั้งคู่ครับแล้วก็ในเรื่องของการที่วิลล่าเล่นในบ้านครับเขามีภาษีที่ดูดีกว่าแล้วก็ในเรื่องของแรงผลักดันครับกับการที่เขาจะต้องการพื้นที่บอลยูโรปครับถามว่าวิลล่าชนะนี้ครับแต้มเท่าเชลซีกับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็จริงครับแต่เขาก็ยังมีโอกาสไปพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่เหมือนกันนะครับผมกระแสเปิดมาวิลล่าบังคับชนะหนึ่งประตูผมมั่นใจว่าวันนี้วิลล่าจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้เป็นอย่างน้อยครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางแอสตันวิลล่าได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับที่ผมจัดให้ครับเป็นท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับเปิดกูดิสันปาร์คต้อนรับการมีกับทางอิปสวิชทาวน์ครับแน่นอนครับว่าทางเอเวอร์ตันครับก็บุกไปชนะทางอิปสวิชทาวน์ได้ครับด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ครับในนัดแรกครับแต่ฟอร์มของทางเอเวอร์ตันเองก็ห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไปหนึ่งครับและแพ้ไปถึงสามเกมครับนัดล่าสุดก็แพ้สิงห์บลูเชลซีไปด้วยนะครับผมแต่เกมในบ้านเดียวเนี่ยการแข่งขันมาหกเกมหลังครับไม่ชนะกันเลยครับเสมอไปถึงสี่เกมครับแพ้ไปสองเกมครับแพ้แมนซิตี้กับบอร์นมัธครับแต่ก็เสมอทางลิเวอร์พูลได้แมนยูเวสต์แฮมครับหรือจะเป็นทางอาร์เซนอลครับไม่แพ้ก็จริงนะครับผมแต่ก็ไม่ชนะนั่นเองนะครับกับแกงกับทีมอย่างทางอิปสวิชทาวน์ครับแข่งขันมาสี่เกมหลังครับเสมอไปหนึ่งครับแพ้ไปสามฟอร์มโดยรวมดูย่ำแย่มากๆครับและเรื่องตัวความพร้อมครับทีมอย่างเจ้าบ้านนะครับผมทางเอเวอร์ตันเนี่ยก็ยังขาดโดมินิกคาเวิร์ตเลวินครับมังกาล่าครับหรือจะเป็นแนวรับอย่างเจมส์ทาคอฟกี้ก็ยังไม่พร้อมครับ กับการทีมเยือนนะครับผมอย่างทางอิปสวิชทาวน์เนี่ยขาดทุกตำแหน่งครับแต่ในเรื่องของลำดับณปัจจุบันนี้ครับก็อิปสวิชทาวน์ครับตกชั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมกับการกับเอเวอร์ตันครับที่ต้องบอกว่าก็ไม่ได้ตกชั้นละนะครับผมแต่ลำดับณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าดูย่ำแย่อยู่ครับแต่ในเรื่องของกระแสครับเปิดมาครับเป็นทางเอเวอร์ตันครับบังคับชนะหนึ่งประตูครับเพื่อได้เสมอตัวแต่ประตูที่สองมาทุกอย่างดูสดใสครับแต่ผมมั่นใจว่าทีมอิปสวิชทาวน์ครับฟิลหมาจนตอกเล่นแบบไม่ลุ้นอะไรแล้วนะครับผมน่าจะโชว์ตัวนักเตะเพื่อปล่อยนักเตะนะครับผมน่าจะเล่นแบบใส่สุดใส่เต็มเหมือนกันนะครับผมกับการกับทางเอเวอร์ตันเนี่ยที่เล่นแบบไม่เอาอะไรก็ได้นะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้มีการตกชั้นแล้ว หรือจะเป็นการที่จะเล่นในบ้านตัวเองก็เถอะนะผมแต่กระแสมันก็เปิดมาเวอร์มากเกินไปหน่อยครับเอเวอร์ตันก็ไม่ใช่ว่าฟอร์มดีขนาดนั้นผมมั่นใจว่าทีมอย่างอิปสวิชทาวน์จะบุกไปไม่แพ้ในวันนี้ครับกระแสเปิดมาเยอะเกินไปนะผมตอนนี้ขอมองไปที่ทางอิปสวิชทาวน์ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามที่ผมจัดให้ครับเป็นทีมตกชั้นทั้งคู่อย่างเลสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันเยือนทางนักบุญเซาแธมป์ตันครับแน่นอนว่าคู่นี้ครับมันตกชั้นทั้งคู่อยู่แล้วนะผมแต่ head to head ที่เคยเจอกันมาเนี่ยเป็นเลสเตอร์ครับที่ทำได้ดีกว่าครับโดยการแข่งขันมาสามเกมหลังครับเป็นทางเลสเตอร์ครับชนะตั้งแต่ในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับหรือจะเป็นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกก็เป็นทางเลสเตอร์ชนะไปได้นะครับผมแต่เลสเตอร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มย่ำแย่มากๆครับแข่งขันมาทั้งหมด สิบสอง เกมหลังสุดครับไม่ชนะกันเลยครับโดยการที่เสมอไปหนึ่งเกมที่เหลือแพ้ทั้งหมดครับก็ฟอร์มย่ำแย่มากๆกับการกับทีมอย่างนักบุญเซาแธมป์ตันครับไม่ได้แตกต่างครับแข่งขันมาทั้งหมด สิบเอ็ด เกมหลังครับเสมอไปสองแพ้ไปเก้าครับย่ำแย่ทั้งคู่ครับเป็นสองทีมแจกแต้มอยู่แล้วนะครับผมแต่สองทีมเนี้ยก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันตกชั้นทั้งคู่เลยเนาะเล่นก็ไม่น่าอะไรแล้วแต่วันนี้นะครับผมเลสเตอร์ซิตี้ครับในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับเลสเตอร์เปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูเพื่อได้ยิ้มหวานครับแต่เสมอเนี่ยบอกเลยว่าเจ็บครึ่งตัวครับแต่แน่นอนว่าทางเลสเตอร์ซิตี้ครับยังในเรื่องของคุณภาพนักเตะเนี่ยหรือจะเป็นในการที่ว่าเป็นเจ้าบ้านเนี่ยเขามีความได้เปรียบอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาก็อวยไปที่ทางเลสเตอร์นิดๆนะครับผมเผลอๆก่อนเตะเนี่ยอาจจะไหลไปถึงครึ่งลูกด้วยเพราะว่าทีมอย่างนักบุญเซาแธมป์ตันเนี่ยเขาเป็นทีมแจกแต้มอยู่แล้วนะครับผมและกระแสเปิดมาอวยขนาดนี้แล้วก็ในการส่งท้ายเจมี่วาร์ดี้ด้วยนะครับผมผมมั่นใจว่าวันนี้เลสเตอร์ซิตี้จะชนะได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ขอเลือกเชียร์ให้ทางเลสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายที่ผมจะจัดให้ในค่ำคืนนี้ครับเป็นทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับกันมีทางบอร์นมัธครับแน่นอนว่ากระแสเปิดมาโอ้โหเปิดมาเบามากๆครับเปิดมาแค่ขอเพียงแค่จบหนึ่งประตูเนี่ยทุกอย่างดูสดใสเลยสำหรับอาร์เซนอลครับแล้วก็ head to head คู่นี้ที่เจอกันมานะครับผมก็เป็นทางบอร์นมัธที่ทำได้ดีกว่าด้วยเล่นในบ้านบอร์นมัธครับบอร์นมัธชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ เลยแต่ทางอาร์เซนอลเองครับวันนี้ต้อง rotation นักเตะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับเพราะว่านัดแรกนะครับผมกับการที่เขาไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาแพ้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงมาครับก่อนหน้านั้นครับก็เสมอกับทางพาเลซมาครับฟอร์มโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เด็ดอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่าในการแข่งขันในบ้านมาสามเกมหลังสุดครับเขาเสมอเบรนท์ฟอร์ดเสมอพาเลซครับแล้วก็แพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงมานั่นเองนะครับกับการทีมอย่างบอร์นมัธครับแข่งขันมาสี่เกมหลังครับไม่แพ้ใครก็จริงนะครับผมแต่ชนะได้เพียงแค่นัดเดียวครับเสมอไปถึงสามเกมครับเสมอเวสต์แฮมนะผมชนะฟูลแลมเสมอพาเลซครับแล้วก็เสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับแน่นอนว่าในเรื่องอาร์เซนอลครับวันนี้ rotation นักเตะแน่นอนครับกับการกับทีมอย่างบอร์นมัธครับที่ยังขาดทางไลอันคริสตี้ครับหรือจะเป็นทางอูนาวครับที่ยังไม่พร้อมครับชิตาเตล่าก็ยังไม่พร้อมครับแต่ที่เหลือพร้อมหมดไงและในเรื่องของการที่จัด line up ตัวเต็มเนี่ยและทางบอร์นมัธเองก็มีโอกาสที่จะไปบอลยูโรปอยู่ครับถ้าเขาชนะนัดนี้ครับเขาจะแซงทีมอย่างไบรตันและฟูลแลมขึ้นไปนั่นเองและในเรื่องของกระแสครับก็ต้องบอกว่าเปิดมาเบามากๆครับอาร์เซนอลยังไงก็ต้อง rotation นักเตะเพื่อเตรียมตัวไปลุยศึกยูฟ่าอยู่แล้วครับเพราะต้องไปเยือนปารีสมันเป็นงานที่ยากครับวันนี้ผมมั่นใจว่าในเรื่องของการที่อาร์เซนอล rotation นักเตะมากเกินไปจะทำให้บอร์นมัธ จะบุกไปชนะได้ครับแล้วก็เขาต้องการพื้นที่บอลยูโรปด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มั่นใจว่าบอร์นมัธจะบุกไปชนะอาร์เซนอลได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ขอจิ้มที่ทางบอร์นมัธได้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมดสี่คู่นะครับผมตัวแรกครับให้มองไปที่ทางแอสตันวิลล่าครับตัวที่สองครับให้เลือกเชียร์ทางอิปสวิชทาวน์ครับตัวที่สามครับให้เชียร์ทางเลสเตอร์ซิตี้ครับและตัวที่สี่ครับให้เลือกเชียร์ทางบอร์นมัธนั่นเองใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ